แน่นอนแหละค่ะว่าในขณะที่หลายคนจับตาว่ารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำจะไปรอดหรือไม่รอด งานนี้คนที่ต้องเหนื่อยนิดนึงก็น่าจะคนที่เป็นประธานวิปรัฐบาลนะคะ ต้องคุมเสียงให้อยู่ หลายคนก็ถามว่าการเมืองมันจะเดินไปต่อไหวหรือเปล่านะพี่สำราญ
ก็ต้องถามท่านนี้แหละครับ
ค่ะ
ประธานคณะกรรมการประสานงาน รัฐบาลพรรครัฐบาล
วิปรัฐบาลนะคะ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับท่านผู้ติดตามรายการที่เคารพทุกท่านครับ
โอ้ฟังเสียงแล้วเหนื่อยมาจากวันพุธวันพฤหัสหรือเปล่าเนี่ยครับ
เมื่อวานนี้เหรอ
<laughs> คือต้องพูดข้อเท็จจริงนะพี่สำราญครับผมเป็นคนตรงไปตรงมา
ค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องเสียงปริ่มน้ำของรัฐบาลเนี่ยถือว่าหนักไหมหนักมาก
อืม
ในข้อเท็จจริงนะครับ แต่ว่าจะผ่านไปได้ไหมผ่านได้
อืม
ถ้าทุกคนเนี่ยมีวินัยในตัวเอง
อ่า
อันนี้เรื่องสำคัญที่สุดไม่ว่าการที่ผมพยายามพูดตลอดว่าคนที่เป็นสสเนี่ย นะหักเป็นเงินเดือนเป็นแสนเนี่ย หักภาษีแล้วเหลือประมาณ 97,000 เรื่องที่สำคัญที่สุดคือการทำหน้าที่ในสภาไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาลคือวันพุธพฤหัสต้องอยู่สภาเลย
อืม
ถ้าทุกคนได้สำนึกตรงเนี้ย ทุกอย่างมันสามารถผ่านไปได้หมด
ครับ
อย่างในช่วงนี้ผมต้องมาพูดแรงๆก็จะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า พุธพฤหัสกรุณาอย่าได้ไปแนะนำให้สสอยู่ในพื้นที่ได้งานอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เขาทำเพราะพุธพฤหัสเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่
อ๋อ
ออกกฎหมายตรากฎหมาย และบังคับใช้กับคนทั้งประเทศ
ครับ
แต่คุณไปเป็นประธานงานไปประธานงานแต่งอะไรไม่ได้ มันไม่เหมาะเป็นประธานงานบั้งไฟอะไรเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยใช้ผู้แทนเต็มที่
อ่า
ปกติเนี่ยฮะวันจันทร์เนี่ยสสที่เป็นวิปเนี่ยต้องมาประชุมวิปรัฐบาล และวิปฝ่ายค้านเขาก็นัดประชุมกันนะครับวันศุกร์เป็นวันจันทร์ วันอังคารทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ประชุมพรรค ที่ไปประชุมพรรคเนี่ยวิปเนี่ยก็จะต้องเอาเรื่องราวที่ประชุมว่าเกือบมีกฎหมายอาทิตย์อะไรไปเข้านะครับ
ค่ะ
จะมีหน่วยงานมาชี้แจงอย่างไรจะลงมติยังไงเนี่ย ก็จะไปชี้แจงที่ที่ประชุมพรรคโดยวิปจะต้องเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ฟัง
ครับ
จะต้องมีสสในพรรคเนี่ยก็อภิปรายขัดแย้งบางเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสุดท้ายก็ต้องลงมติเอาตามวิปนั่นแหละครับ
อืม
วันพุธเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายล้วนๆนะครับ
ครับ
เรื่องของกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะคุณไปบังคับใช้กับคนทั่วไปถ้าคุณไม่มาทำหน้าที่คุณก็ไม่รู้ว่าออกกฎหมายฉบับนี้ไปบังคับแล้วเขาเดือดร้อนขนาดไหน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนวันพฤหัสก็จะเป็นเรื่องกระทู้สดกระทู้ไปและก็ญัตตินะครับที่เราทำกันมา เพราะฉะนั้นพุธพฤหัสเนี่ยเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอะ
ครับ
ผมก็เคยขอร้องว่าอาทิตย์หนึ่งคุณทำงาน2 วันเดือนละ8 วันที่ต้องทำหน้าตามหน้าที่ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ตอนนี้นี่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ย
ครับ ทานโทษคุณวิสุทธ์ครับ
ถ้าหนีประชุมสภาหลบไปหลบมาเนี่ย
อ่า
ถือว่าทุจริตต่อหน้าที่เลยนะครับผมว่า
โอ้ใช่ใช่ตอนนี้นี่เราเกินเสียงมาเกินปริ่มน้ำมาเกินครึ่งมา15หรือ16เสียงใช่ไหมคุณวิสุทธ์
ครับ ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นนะ
พี่จำรัน
อ๋อ
ประมาณนั้นนะครับ
อ่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์อะไรที่ระลึกขวัญอยู่เหมือนกัน
อ่า
วันพุธที่ผ่านมาพี่
เดี๋ยวนี้เขา
หลายท่านเกิดไปลาออกเนี่ยท่านสุชาติไปลาออก ในวันนั้นพอดีท่านเป็นปฏิริลาออกพอดีเลยแล้วไม่ได้มาใช้สิทธิ์อันนี้ก็หายไปละ
อ๋อ ตกลงเพื่อไทยเพื่อ
ทีนี้คนเป็นประธานรองประธานเนี่ยพี่จำราญสองคนนั้นก็ไม่ได้ลงมตินะครับ
ครับ ใช่ใช่
ทางประธานและรองประธานก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์
งดออกเสียง
แล้วรัฐมนตรีท่านหนึ่งของผมนี่ก็ไปต่างประเทศอีกอะไรก็เป็นเรื่องทำให้หวุดหวิดมากนะครับ
อ๋อ ตอนนี้เพื่อไทยก็เลย
แต่ที่ดีก็ผ่านมาได้
รัฐมนตรีที่เป็นบัญชีรายชื่อสองท่านเนี่ยนะช่วยศึกษากับท่านสุชาตินี่ก็ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อแล้วใช่ไหมครับ
ท่านสุชาตินี่ลาออกแล้วแต่
คุณนิธิพร
ดร.หญิงนี่น่าจะ
ยัง
อาทิตย์นี้ที่น่าจะลาออกครับ
อ๋อ อันนี้เพื่อจะได้
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าจะออกเนี่ยออกวันศุกร์เถอะ นะฮะหรือออกวันจันทร์อะไรเนี่ยผมจะได้ไปตั้งคนมาแทนท่าน
อ๋อ อืม
เพราะไม่งั้นก็จะลำบากครับเพราะทุกเสียงเนี่ยคะแนนเสียงมีความสำคัญต่อการประชุมสภามาก
อืม
ท่านสุชาติที่ว่าคือ
เป็นเรื่องใหญ่เลยแล้ว
ท่านสุชาติตันเจริญ
ตันเจริญใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะคือเพื่อคนที่มาแทนจะได้
เพราะฉะนั้นณเวลานี้
ทำหน้าที่เต็ม
จะได้เลื่อนขึ้นมาทำหน้าที่ครับ
อ่า
จะได้ขึ้นมาทำหน้าที่ฮะเห็นจะเป็นท่านเอกพรรักความสุขจากสกลนครน่าจะได้เลื่อนขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่ลำดับ32 33แล้วล่ะ
แต่ถ้าดร.หญิงออกเนี่ยท่านธนุศักดิ์เล็กอุทัยก็จะได้เลื่อนขึ้นมา
โอ้นี่รุ่นเก่าทั้งคู่เลยนะนี่นะฮะ
ครับครับครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้นี่โดยรวมความแล้วนี่ เดี๋ยวนี้พอเห็นหน้าคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานขึ้นมาทำหน้าที่ตอนเย็นๆเนี่ยนะ โอ้ยสงสัยมาปิดประชุมอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ทีนี้เขาสงสัยกันว่า
คืออย่างนี้
วันพุธหน้านี่ท่านวิสุทธิ์พรบนิรโทษกรรมเนี่ยวันพุธที่จะอภิปรายกันต่อเล็กน้อยแล้วก็ลงมตินี่จะเกิดเหตุแบบวันพฤหัสที่ผ่านมาไหมคือล่มอีก
ไม่เกิดหรอกครับคืออย่างนี้พี่สำราญครับวันนั้นเรามองแล้วว่า
นะ
มันก็บ่ายไปสมควรละ 4-5 โมงแล้วผมว่ามันจะมีปัญหาอยู่นะครับ
อ๋อ
มันจะมีปัญหาคือผมไม่อยากมาลุ้นคะแนนว่าได้ ผ่านไม่ผ่านผ่าน5คะแนน10คะแนนเนี่ยผม ลำบากอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ผมลำบากอยู่
ก็ต้องนับองค์ประชุมกันอยู่เรื่อยนี่มันหวาดเสียวนะระทึกระทึก
แต่คืออย่างนี้ฝ่ายค้านเนี่ยเขาทำเป็นหน้าที่ของเขาเขาอาจจะตรวจสอบองค์ประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็พยายามจะตรวจสอบองค์ประชุมอันนี้ผมเข้าใจนะเขาทำหน้าที่ฝ่ายค้านทีนี้ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องมีความพร้อม คนที่ระทึกขวัญอยู่ตลอดเวลานะก็คือผมนั่นแหละครับตั้งแต่เช้าไปดูคนลงชื่ออะไรเงี้ย
อืม
จนกระทั่งคนอยู่พรรคนั้นมาเท่าไหร่พรรคนี้มาเท่าไหร่ตามวิปแต่ละพรรคเนี่ยมาครบหรือยังอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาผมได้บอกไปว่าท่านรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยอยากให้รัฐบาลไปรอดท่านพุธพฤหัสท่านต้องหอบแฟ้มมาทำงานที่สภาเลยซึ่งมีห้องเยอะแยะสภากว้างใหญ่ไพศาลอยู่ตรงไหนก็ได้
พรรค
วันนี้การสั่งงานไม่ต้องไปนั่งประชุมที่กระทรวงหรอกครับท่านใช้ วิดีโอคอลก็สั่งงานได้หมดประชุมร่วมกันได้หมดอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามันไม่ได้มีอะไร
พรรคอื่นอีก 4 5 พรรคไม่มีปัญหานะคุณวิสุทธิ์
ใช่คนที่เป็นวิปนะพี่ครับพี่สำราญครับต้องพูดตรงๆคนเป็นวิปเนี่ยอยากได้เสียงเยอะๆแต่ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถ้ารักจะเป็นรัฐบาลก็ทุกคนต้องเสียสละและมาทำงานร่วมกัน นะต้องรักกันมากๆครับวันนี้ ต้องไปด้วยกันขาดไป5 เสียง10 เสียงนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมเลยครับ
แต่วันก่อนเนี่ยเรานี่น้องเหมียว
แล้วสภาพแบบนี้ ค่ะ
วันพฤหัสเนี่ยเรามีเขาบอกงูเห่าจากซีกอื่นเนี่ยเลื้อยมา3ท่านนะ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยใช่ไหม
คืออย่างนี้ที่ไอ้งูหงงูเห่านี่คือเขาว่ากันเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าไปทางพุทธศาสนาเนี่ยนัตติกัมมังสมะพลังจางตามที่อาจารย์ยอดพูดถูก ไปดูอดีตว่าใครทำอะไรไว้มันก็ต้องได้นั้นบ้างแหละครับ
อ๋อ
พี่ต้องนึกออกแล้วว่าเพราะอะไร เมื่อก่อนใครทำกรรมอะไรไว้ก็กรรมมันก็สนองอยู่แล้วไม่ไปตรงอะไรตา
จะมีเขาบอกจะเลื้อยมาเพิ่มไหม จะ
ผม อยากให้ผมว่าเขาเป็นงูเห่าเลยครับผมเอางี้เป็นเอกสิทธิ์ของผู้แทน
เป็น
เอกสิทธิ์นะ
ถ้าพูดในฐานะที่ผมเป็นฝ่ายรัฐบาลผมก็จะบอกเป็นเอกสิทธิ์ของเขาถ้าเขาจะคิดอะไรตรงอะไรที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองมากกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้แทนที่จริงในสภาที่บังคับไม่ได้นะเป็นเอกสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เอกสิทธิ์ไว้ว่าไม่สามารถไปบังคับได้ว่าให้คนนั้นเลือกอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขามาฝั่งเราเราก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของผู้แทนที่มาสนับสนุน จะไปจะมาอย่างไงนี่ในอนาคตผมว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับท่านครับ
แต่เมื่อกี้ที่แทงไปยังภูมิใจไทยนี่คือกำลังจะบอกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยก็มีงูเลื้อยเข้าไปในภูมิใจไทยเยอะวันนี้จะเลื้อยออกมาบ้างก็คงจะไม่เป็นไรดิฉันตีความถูกไหมคะ
ก็เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมครับ
กฎแห่งกรรม
เอ๊ะคุณวิสุทธิ์คะสภา
ว่าเข้าภาษาเราต้องพูดให้กฎแห่งกรรมฮะกฎแห่งกรรม
โอเคโอเค
พรัฐบาลที่คุณวิสุทธิ์เองก็ยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยมากทุกเสียงสำคัญมากมันจะไปรอดสักกี่น้ำคะแบบนี้
ครับ ก็อยู่ที่คนที่เป็นรัฐมนตรีจะพาลูกพรรคหรือหัวหน้าพรรคแต่ละท่านนะ จะอยากอยู่ยะว่า มาประชุมกับผมนะครับตามวันเวลานะรอดแน่ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แต่ถ้าวันไหน ไปรับงานข้างนอกแล้วเรื่องใหญ่ละเพราะผมก็ยังฝากไปยังแต่ละกระทรวงนะฮะข้าราชการก็อย่าเชิญ รัฐมนตรีทั้งหลายไปเปิดนู่นเปิดนี่ไปต่างจังหวัดไม่ได้เสาร์อาทิตย์ท่านไปตามสบายนะครับ
ครับ
วันพุธพฤหัสก็มาช่วยกันทำงานสภาก็จะอยู่ได้สบายอยู่ไม่มีปัญหา
สรุปก็คือ
นะถ้าทุกคนคิดอย่างนี้แต่ว่า มันก็เหนื่อยแต่ยอมรับว่าเหนื่อยแต่ว่าถ้าทุกคนมาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่เหนื่อยไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับเหนื่อยของเพื่อน
เหนื่อย ครับเอาละทีนี้คุณวิสุทธิ์ไทม์ไลน์สัปดาห์หน้านอกเหนือจากพรบนิรโทษกรรมจะต้องลงมติกันในวันพุธแล้วนี่
ครับ
ในเอาว่าเดือนนี้มีกฎหมายใหญ่ๆที่จะต้องวัดดวงกันอีกมีอะไรบ้างครับ เอาที่สำคัญ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรเป็นของคมนาคมก็หลายฉบับ
อ๋อครับ
ฮะเรื่องตั๋วร่วมรถไฟอะไรเงี้ยก็ไม่หนักแล้วไม่สำคัญที่พี่น้องประชาชนต้องการมากสุดคือพระราชบัญญัติอสมครับ
อสม
ต้องกราบเรียนนิดนึงว่าอสมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้า จะให้เงินอสมแต่ละปีก็ต้องไปใช้มติครม
ค่ะ
ที่ให้อสมเดือนละ 2,000 เนี่ย ก็ต้องใช้มติครมทุกปีทีนี้อสมเขาก็มองว่า ชีวิตเขาทำไมก็ได้รับการดูแลจากรัฐบาลเราอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาก็คือ ทุกครั้งต้องเป็นมติครม.ถ้าเกิดวันไหนครม.ไม่โอเคเขาจะเดือดร้อนเขาก็อยากให้มั่นคง
ครับ อืม
โดยรัฐไม่ได้มีเสียอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ออกเป็นตราเป็นพระราชบัญญัติจะให้ถูกต้อง ต่อไปก็ไม่ต้องให้ครม.มาเสียเวลามา นำเรื่องนี้เข้าอีกก็เป็นกฎหมายก็เป็นเรื่องที่รัฐไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะเขาแค่ต้องการความมั่นคง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่พี่น้องอสมทั่วประเทศเนี่ยซึ่งทำงานได้ดีเป็นแขนเป็นมือให้กับอสมโดยเฉพาะรัฐมนตรีสมศักดิ์ในพาเขา
ครับครับ
โอ้เป็นรถข้าวรถขาบรถคาร์โบไฮเดรตกันเยอะแยะ ทำให้คนหุ่นดีเขาก็ทำงานกันหนักนะครับ
ครับ
ก็ได้ผลอยู่ก็เกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองพอสมควรนะครับเห็นด้วยกับทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องครับพี่
ครับ เรียนถามเพิ่ม
ส่วนนิรโทษที่ทุกคนเป็นห่วงนี่ต้องกราบเรียนพี่ว่า วันเนี้ย ก็กลายเป็น5ฉบับขึ้น
ค่ะ
ใช่ใช่
มานะฮะ จากที่ยื่นมา4ว่าผลสุดท้ายภูมิใจไทยเขาก็มายื่นนะที่สุดท้าย
ใช่ใช่
เราก็รับไว้แต่ไม่มีเฉพาะพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ก็ยังมี หลายฝ่ายที่ต้องการให้เรารับบางฉบับซึ่งจะเป็นปัญหาอยู่ซ
อืม
ึ่งเราคงทำตามไม่ได้ก็คือมี นิรโทษเรื่อง112ซึ่งพรรคเพื่อไทยยืนยันมาตลอดว่านิรโทษเฉพาะเรื่องการเมือง
อ๋อ
แต่เพื่อให้อดีตที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันมา20 ปีมันจบเถอะ
อ๋อ
คนไทยต้องรักและสามัคคีกันนะฮะ นำพาประเทศชาติผ่าวิกฤตซึ่งทั้งภาษีทำประเทศชายแดนที่มีปัญหาเยอะแยะไม่ต้องตีกันเองครับ
อืม
ถ้าจะตีกับคนอื่น เหลืองแดงส้มอะไรจบเถอะไม่ต้องมาประท้วงอะไรทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องอภัยกันละแต่ประเทศชาติต้องการเราเป็นเมืองพุทธอะไรที่มันอภัยกันได้ประจบกันได้อย่าอาฆาตแค้นต่อกัน
แปลว่าพรรคเพื่อไทย แปลว่าพรรคเพื่อไทยจะยกมือให้กับร่างที่ไม่นิรโทษกรรม112ถูกต้องไหมฮะ
แน่นอนครับดูแล้วฝั่งรัฐบาลทั้งหมดจะไปทิศทางเดียวกันนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ก็ทิศทางนี้เราก็มองว่า112นี่เอาไว้ก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะมีคนหลายฝ่ายมันจะกระทบกระเทือนไปแต่ว่าเอาพวกนักการเมืองแกนนำอดีตตลอดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับครับ ครับ
ที่มองเราไม่มองหน้ากันทะเลาะเบาะแว้งแต่ไม่ใช่ผมนะผมไม่ทะเลาะใครแต่ว่า
ครับ
มองแล้วมันไม่ดีคนไทยไม่ต้องทะเลาะกันละ
อืม
20-30 ปีก็ไม่มีใครได้มีแต่ประเทศเสียหายกลับมาสีเกินเถอะ
ครับ
สีอะไรก็เลิกซะ
อ่ะวันพุธ
มาเป็นสีธงชาติไทยเนี่ยสีชาติธงชาติไทยลงเราเนี่ยนำพาประเทศชาติไปด้วยกันไม่ต้องมี <coughs> อคติต่อกันทุกอย่างต้องเลิกล้าแล้วก็อภัยต่อกัน
เพื่อไทยจะมาทั้งเพื่อไทยจะมาทั้งพรรคไหมจะมาทั้งลำไหม
รักและสามัคคีกัน
หรือมาเฉพาะบางส่วน
แน่นอน แน่นอนแน่นอนมาหมดมา
แน่นอนนะ มาหมดนะ
ครับ ครับ
เอาละ
ยืนยันได้ครับพี่
ก็ตามนี้ก่อนน้องหมิวเขาบอกหมดเวลาแล้วคุณวิสุทธิ์ไว้โอกาสหน้ารบกวนใหม่
อือฮึ
ครับ
นี่นะฮะ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
นะครับ
คุณวิสุทธิ์ ไชยณรุณนะคะประธานวิปรัฐบาลคือท่านยอมรับเลยว่าเหนื่อยมาก
ก็เหนื่อยนะเสียงปริ่มน้ำเนี่ยนะฮะ อย่างวันนั้นละวันที่ผ่านมาตอนถอนร่างนะ
ค่ะ
ถ้าน้องหมิวฟังการประชุมสดผมฟังอยู่ทั้งวันวันนั้น
อื้อฮื
โอ้โห
อปาดเหงื่อแล้วสุดท้ายพอลงมติก็เกินครึ่งมาแค่7เสียงค่ะ
ปาดเหงื่อ ใช่คือนับองค์ประชุมรอแล้วรออีกนะ
ค่ะ
คล้ายๆเผลอไม่ได้อะเผลอเป็นล่มประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสภาพรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำมันจะเดินหน้าประเทศได้ไกลสักแค่ไหนนะคะ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ